ก็สวัสดีนะครับ อันนี้อยู่ในช่องของพี่โตสุด counterside นะครับ ก็อาจจะมีการแหกปากอะไรเล็กน้อยนะครับ เพราะตอนนี้เขาปล่อยให้ทหารเล่นมือถือไปแล้วนะครับ พี่โตไม่สามารถที่จะ stream ได้นะครับ ให้แค่อัดคลิปนะครับช่วงนี้ จะ stream ได้เมื่อต่อเมื่อได้ลากลับบ้านวันนี้ก็มีตู้ดิโคเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งความสามารถของนิโคก็ถือว่าดีมากนะแต่ที่แปลกหนึ่งก็คือ skill นี้มันเล่นกับ EJ ได้ครับ ซึ่งทำให้เราคิดว่า ควรเอาเจมาด้วยนะ ดังนั้นเราก็จะกดถึง2ตู้ทีเดียวนะครับวันนี้ ก็มีงบพออยู่แล้วครับ อาจจะต้องใช้เพชรเป็นอย่างแน่นอน เราก็วางแผนมาแล้วล่ะ เติมตังก็ได้ครับ ไม่เป็นไร กดเลยแล้วกัน ก็ให้ก็จะให้เล่นอาดูแลของมันตัวที่ยังไม่มีนะเพราะแบบพวกเกม PVE นะไม่แบบเกม PVP พวกเคาน์เตอร์อะไร <laughs> โอเค ตายตาย
신디 로또야. 신유에서 왔어. 그래서 해치울 침식체는 어딨는데?
อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ ทหารขวดดาวเวียนอยู่ <laughs> ก็ ไม่ได้ทำคลิปมานานสักพักแล้วแหละนะตั้งแต่ทหารจับทหารไป โอเค
안녕하세요, 사장님.
จัดไป
저는 프리덤 라이더의 진장 역할을 맡고 있어요.
ไปทหารครับอาจจะ คึกคักหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาขอให้
오피셜 서포트의 귀염.
대침식전을 선도하는 알파트릭스 이노베이션.
นึกว่ากิ่งเห็นมาส่งเมื่อกี้
독립형 제어 시스템
โอเค
활성화.
수학의 마녀, 시간의 바람을. 안녕하세요.
โอ้ย
여기서 꽃
โอเคตัวนี้ยังไม่มี
빌려도 되나요?
โคตรปั่นเลย <laughs> โอเค ถือว่าตรงเงื่อนไข ของตรงไม่มีก็ให้จริงๆนะเดี๋ยวคำไม่มี เฮ้ยโหอันนี้เงียบเก็บไม่มีแล้วแต่ ม่วงครับ ปั๊บ อะไรไวจริงๆเสือของเรา ทองมาแล้ว ได้ไหมหรือเป็นได้มาคนเดิม ข้ามไปแล้วกัน โอ้มาพ่องหลับขอโทษสำหรับคนอยากใครนะครับ พอดีไม่ชอบตัวนี้เป็นการส่วนตัวครับ อย่างน้อยก็ไม่ อย่างน้อยเจมันก็ไม่แย่เท่าไอ้ฮาหลับนะ นี่อ๋อตัวนี้ โอ้ยน่าเหี้ยมาไหมเนี่ย ผมต้องใส่เพชรละ ก็ลงเพชรเพียวๆนะ 15,000 2ตัว
안녕하세요, 사장님.
แล้วก็จะมีตั๋วคืนนะครับถ้าเกิดกดกาชาเยอะจะให้ตั๋วคืนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเล็กๆน้อยๆ โอเคไม่เป็นไรครับเตรียมใจไว้แล้วครับว่าต้องมีวันนี้ ปั๊บเอาให้ ขยันให้จัง ตกเห็ดโลแล้วเนี่ยโคตรปั่นเลย โอเคเพจก็จะละลายไว้หน่อยไม่เป็นไรครับ เอสผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ซื้อตู้หัวดำแล้วไม่ค่อยมีตรงไหนที่ผม กลางชอบเท่าไหร่ครับ
Hello. 에이 주방 담당 리코리. Hello. 에이미
ถ้าจะหลุดต้องขอตัวที่ไม่มีนะ
수학의 마녀
แบบ PVE อ่ะ
유나 스프링필드야. Hello. 에이미 스트릭랜드입니다. 안 녕하세요, 사장님.
VD
<laughs> 날 고용하고 싶단 말이지?
โอ้ไม่มีจริงๆเฮีย
좋아.
ให้กูจริงๆตัวไม่มี
그 귀여운 얼 굴 봐서 내가 힘 좀 써줄게.
ได้ได้
물론 기념사진 한 장 같이 찍는 조건으로.
ไม่เป็นไร กดต่อยาวๆโอ้โหเงียบกริบอันนี้เงียบจัด น่าจะการันตีจากทรงแต่ก็ได้เอสอาร์ไม่มีอยู่เพียบ เพชรเต็ม เพชรละลายไปน้ำไม่เป็นไรแป๊บเดียวหาได้ เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหาดอกคงต้องเติมให้หนัก ต่ออีกแล้ว
대침식전을 선보이는 알파트릭스 이노베이션.
กดข้ามไม่ โอ้โห ให้ดังใจพี่จริงๆไม่มีไม่มีเหมือนไม่มีจริงด้วย
김씨라고 부르셔 도 상관없지만요.
ไม่มีไม่ออกมาด้วย ให้ดังใจขอทุกตัว เอาใจพี่ไปเลยแม่ง
에리어스라고 해요.
ต่อ
갑작스러우시겠지 만 길을 잃어버 려 서요.
ของไม่มีมันให้จริงๆเว้ย
혹시 저희 단장 님께 연 락해 주 시겠어요?
ถ้าการันตีก็คุ้มแล้วล่ะ ให้ตัวไม่มีเทียบ
저번처럼 혼자 화물선에 다칠까봐 걱정하고 있을 거예 요.
ตัว ประหยัดหน่อยดิสักเทียโล ประหยัดประหยัดกดแม่ง ที่ว่าจะนานนะ เพราะว่ากดสองกาชาเลยทีเดียว
오피셜 서포티의 귀염둥이 마스코트 아이린님 등 장이야.
แกก็ดีใจจะตก
오피셜 서포티의 귀염둥이 마스코트 아이린님 등장이야.
เพียวๆ เอาเพียว
신참 카운터 히로
เราก็กดมาเยอะนะได้ตกคืนบ้างเหมือนกัน ไม่ได้เลย ไม่มี อยากได้อเล็กมากกว่านะจะได้ผ่านทีวี ได้เอาเครื่องบินยักษ์มาเลย ถ้าไม่ได้อเล็กต้องรอช่วงหน้านะ
조디악 나이츠의 전갈 피오네 로엘이 참전하겠습니다. 기사단의 긍지에 걸맞은 모험을 보여드리죠.
อืม
최고의 조수가 되려면 돈이 필요하다는 결론에 다다랐어.
เนี่ย
그럼
เดี๋ยวจับไปแดนในแป้นบาสไปได้
잘 부탁할게.
โอ้โห ดื้อว่ะ ไป ไอ้ย่า เฮ้ยของ
신디 로퍼야.
มายัง
수학의 마녀, 주방 담당 리코리 세상의 질서와 평화를 오피셜 서포트의 귀염둥이 마스코트 아이린이 등장이야.
โอ้ย โห อะไรกันเนี่ยเย็ดเก้ เหี้ยอะไรเนี่ย3ตัวเลยเหรอ โอเคแต่มันก็ได้มาไปการันตี เล็กน้อยอ่ะเจ๊มา อืม มาง่ายๆหน่อยได้ไหม
하트베리의 리더 가은입니다.
หุยเด็กเหี้ย โหอะไรครับเนี่ย
미션은 도네이션으로 받고 있어요.
นี่มันโค้งหลุดเมตรเลยด้วยว่ะ
이상입니다.
โอ้ยมีเด็ก ปั่นไม่เอาไม่ปั่นโอ้โห อยากได้อเล็กอ่ะเอาเล็กมาให้กูสิ นะเอาอเล็กมา อเล็กอ่ะ อยากได้อเล็ก ลงเรามั่งไปก็ไม่เดินโอ้โห ตายอ่ะ ตายอ่ะ ปวดหัวนะ โอ้คลองน้อยลงเลย จะให้กูไม่ได้แบบ ไม่เป็นไรเพชรแม่งหาเดียวก็ เต็มแล้วครับ ไปพันสองพันได้แล้วแต่ขี้โมย นิสัย
루나 스프링필드야. 코스프레 같아도 hello. 에이니 수학의 마녀
กา รันตีมากเลย
부탁할 게 있다고? 애들 관리하기
เฮ้ยอเล็กว่ะ ได้อเล็กแล้วคุมแล้วเว้ย
그럼 내가 도와줘.
สวยได้อเล็กแล้วเว้ย ได้อเล็กแล้วเว้ย จะได้ผ่านแล้วเครื่องบินยักษ์มาเล่นในเวน
클로디아 네이스. 성부의 집행을 위해 파견되었습니다.
พาไปเล่นหลายด้านเลยทีเนี้ย
오늘부터 자비로우신 주님의 은총 아래
โอ้โน ชงน่าจะการันตีนะครับไอ้เจ๊คนนี้
사장님과 함께 할게요. 조진이라고 합니다. 딱히 장기 같은 건 없지만 잘 부탁드려요.
เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเนี่ย เหนื่อยเนี่ย <laughs> โอ้เหี้ย โอ้ยเจเล่นหนัก ปวดหัวเจ๊ทำแสบเจ๊แสบมาก เฮ้ยจำเจ็บมาก
성능은 몰라 도
โอ้ไปชอบแรกนี่นะ
튼튼한 건 확실해요. 다음에는
กดไปเยอะ ได้คืนเยอะ โอเค อีกหน่อยเจ๊อย่ากวนตีน เดี๋ยวผมก็เติมตังค์เลย เจ๊ดีเลย เออ โอ้โห
조진이라고 합니다. Hello, 에이미 스트링맨 수학의 마녀, 시간을 바로 신참 카운터 히로세 아키에 클로디아 넬슨.
오는 길에 지도가 필요한 학 생들이 많이 보이더군요.
โอ้โหได้ ใครมาให้กูเนี่ย
아카데미의 귀감으로서
โอ
성 실히 가 르치겠 어요.
้เช็ดแม่ โคตรปั้นเลย ก็ ต้องขอโทษนะครับที่ไม่สามารถเห็นว่าผมได้ภายในกี่โลนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นจะเรียกเข้าแถวนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับตู้เจนี้ผมเสียไปประมาณสัก126โลครับซึ่งก็ หมดเนื้อหมดตัวนะครับถามว่าจะมีพอกดทหารอีก2ตัวที่เป็นในชุดกีฬากับอีกตัวที่เป็น support ขี่มอเตอร์ไซค์ไหมผมว่าก็เก็บทันครับต่อให้เก็บไม่ทันก็ ต้องมีปาเงินกันมาแล้วล่ะครับก็ขอบคุณที่มาดูกันนะครับก็ ถ้าว่างๆผมก็จะตัดต่อคลิป ถ้าวันไหนได้กลับก็จะมา stream นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับบายครับ